สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ NanceZa TaLK วันนี้จะเป็น อี พี แรกที่ Nanceza จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนั่นเอง ซึ่ง Nanceza ได้วิเคราะห์แบบเทคนิคมาเรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยจะเทรดในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อาจจะดูเป็นแนวทางในการเทรดหุ้น ของพอร์ตตัวเองได้ ทั้งนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe นะคะ เพราะว่า Nanceza เนี่ยจะพยายามวิเคราะห์หุ้นออกมาได้สัปดาห์ละหลายๆคลิป เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการทำให้พอร์ตเนี่ยเติบโตขึ้น และเพื่อนๆก็จะมีรายได้มากขึ้นด้วย ทั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูกราฟ กันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะเรามาดูกราฟ aot กันดีกว่าค่ะ ทำไม Nanceza ถึงเลือกกราฟ aot มาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแรงเทขายค่อนข้างเยอะ ซึ่ง Nanceza เนี่ยได้ใช้ indicator ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันก็คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะคะ จะเห็นว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมันจะเลี้ยงอยู่ตรง อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตามลูกศรสีน้ำเงินนะคะ มันจะไม่หลุดตรงเส้นนี้เลย จนกระทั่งมันไปชนแนวต้าน เห็นไหมคะ ตรงลูกศรสีเหลืองเนี่ย หรือว่า Shooting Star เนี่ย ราคามันก็เริ่มลดลง แต่ว่ามันก็จะทำ New High ในช่วงที่มีเหตุการณ์แตกพา น่าจะเป็นช่วงปี สองพันสิบเก้า นะคะ พอมาถึงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มันก็เริ่มมีแรงเทขาย จนมาถึงไตรมาสหนึ่งของ สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็คือมีแรงเทขายอย่างหนักเลย ก็มาดูว่าไอตัว Indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีมันดูแล้วสอดคล้องกันยังไง จะเห็นว่า Nanceza ได้ตี trend line ที่เป็นเส้นสีเหลือง แล้วก็ลูกศรสีแดงทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน จะเห็นว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมาแตะที่เส้น trend line ทุกจุดเลย แต่ว่ามันย่อแล้วมันก็เด้งขึ้นทุกจุด จนกระทั่งมาถึงลูกศรที่ สี่ เนี่ย ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน ร่วงลงมา ก็คือเหมือนถึงว่าร่วงมาจาก trend line นะคะ ก็เห็นว่ามันจะสอดคล้องกับ ตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ด้านบนนะคะ ซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเข้าซื้อตัว aot Nanceza ก็ได้ตีกรอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หากหลุดที่ราคา สี่สิบเก้า บาท แนะนำว่าเพื่อนๆจะต้อง cut loss ทันทีเลยนะคะ ในกราฟนี้สังเกตดูดีๆนะคะว่า Nanceza เนี่ยได้ตี trend line ตรง อาร์ เอส ไอ แบบไล่ลงมา สังเกตตัวอักษรสีแดงว่าทุกครั้งที่มันแตะเส้น trend line มันจะกลับมาเด้งทุกครั้ง และจะหลุดช่วงลูกศรสีเหลืองทั้ง Indicator อี เอ็ม เอ ยี่สิบ และ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้เพื่อนๆยังตามทันอยู่ใช่ไหมคะ ลองมาดูตรงที่ลูกศรสีเหลือง จะเห็นว่าเทียนหลุดที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ พร้อมกับ อาร์ เอส ไอ หลุดที่เส้น trend line ที่ Nanceza ได้ตีเอาไว้ และราคาก็ร่วงลงทันที อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู time frame แบบ week กันต่อนะคะ ใน Time Frame แบบ Week สังเกตดูดีๆว่า Nanceza เนี่ยได้ตีเส้นแนวนอน ซึ่งเป็นเส้นแนวรับของ aot และสังเกตดูนะคะว่าทุกครั้งที่แท่งเทียนลงมาแตะแนวรับหุ้นก็จะเด้งขึ้น แต่จะมาหลุดช่วงกลางกุมภาหรือช่วงโควิด สิบเก้า นั่นเอง ลองมาดูเส้น อาร์ เอส ไอ นะคะ ซึ่ง Nanceza เนี่ยได้ตี Trend Line ตรง อาร์ เอส ไอ ให้ลองสังเกตดูว่าตรงกราฟเทียนและ Indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะสอดคล้องกัน ทุกครั้งที่แท่งเทียนมาแตะแนวรับเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็จะมาแตะแนวรับของ อาร์ เอส ไอ และช่วงที่มันหลุดแนวรับ อาร์ เอส ไอ ก็จะหลุดเส้น Trend Line ลองสังเกตตรงลูกศรสีเหลืองนะคะ และปัจจุบันเนี่ย Nanceza เนี่ยได้ตีเส้นแนวตั้ง จะได้ให้เพื่อนๆเห็นว่าแท่งเทียนได้หลุดแนวรับพร้อมกับ อาร์ เอส ไอ ที่หลุดแนว Trend Line เหมือนกัน เรามาสรุปกันที่ Time Frame Day กันนะคะว่าหุ้น aot น่าเข้าซื้อหรือไม่น่าเข้าซื้อ เพื่อนๆได้เห็นเส้น Trend Line ที่เป็นเส้นสีเหลืองแบบ Up Trend ไหมคะ Nanceza เนี่ยได้เตียวไว้เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า หุ้น aot เนี่ยยังไม่น่าเข้าซื้อในสัปดาห์หน้า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเข้าซื้อจริงๆอ่ะก็คือให้เล่นตามกรอบของ Time Frame Month ที่ Nanceza เนี่ยได้ทำไว้ตอนต้นคลิปสามารถกลับไปดูได้นะคะ แล้วเหตุผลที่ยังไม่น่าเข้าซื้อเพราะอะไรก็คือ หนึ่ง ตัว aot เนี่ยยืนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ไม่ได้ และ สอง ยังหลุดเส้น Trend Line ที่ Nanceza ได้เตรียมไว้ในกราฟแท่งเทียนกับในช่องของ Indicator อาร์ เอส ไอ
สำหรับหุ้นในวันนี้เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนนะคะ หากเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวไหนและอยากให้ Nanceza วิเคราะห์เนี่ยก็ทิ้งข้อความไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยว Nanceza จะรีบกลับไปตอบข้อความทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ